สวัสดีครับ โทษทีห่างหายไปหลายวัน ทำคลิปเพิ่มหน่อย นี่มากู้โง่ครับตอนเช้า จะไม่โง่ ในบ่อปลานะครับ กุ้งขาวไว้ นะอันนี้กองกอง นี่กองกากน้ำปลา ผมเอาไว้เลี้ยง ปลา ทำความเค็มให้กุ้งด้วยครับ คุยกล้องหน่อยสิเรา ไม่รู้จะคุยอะไร นี่ไอ้พอค่ากับข้าวไว้อะ
เห็นตัวเล็กแล้วหนึ่ง
เอายัง
อืม ถ่ายตั้งนานแล้วตั้งแต่เราเก็บเชือกเรา
นี่ดู ได้แต่ปลานิล ปลาจะเข้าไหนดี ปลานิลจะส่วนมากครับ นี่กุ้ง กุ้งรุ่นแรกที่ปล่อยไป จับขายทุกวันครับ นี่ฮะรุ่นสองติดมาเพียบเลย ยัง ยังต้องรออีก สักเดือนหนึ่ง โอ้ยโอ้ยที่ปล่อยถัง รอบหน้าต้องเปลี่ยนไซส์สัก โอ้ไอโนแล้วเนี่ย นี้น่าจะเป็นไซส์สอง สองสองเซนหรือสามสองจุดห้าเนี่ย เนี่ย ตัวเล็กก็เริ่มติดมาแล้ว ตัวนิ่มใช่
แรงดีซะด้วย
ไอ้นี้ก็จะเซ็ต ร้อยแปดสิบตัวโล ประมาณร้อยบาท ราคาตอนนี้นะครับกุ้งเล็กราคาดี นี้ปล่อยไปก่อน อ่ะพอก่อนนะ